สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับ คุณปู่คันใหม่ของผมนั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวเจ้า isuzu Dragon Eye นะครับ Grand Adventure นั่นเองนะครับเป็นเครื่อง 3,000 เทอร์โบนะก็ได้มาใหม่นะครับก็อยากเปลี่ยนแนวบ้างนะครับเปลี่ยนแนวบ้างว่า เล่นรถตู้เยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรื่องขนส่งเขาเล่นหนักก็เลย ทำบิวภายในเนี่ยเขาโดนปรับโดนจับอะไรเยอะแยะมากมายก็เลยเปลี่ยนแนวมาเป็นรถแวนละนะครับเป็นกระบะแวนนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนไปดูกันครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it.
ทำนี่นะครับผม ก็เป็นเจ้า Dragon Eye Van นะครับ Dragon Eye Van นั่นเองนะฮะตัวนี้ครับภาษาบ้านๆก็คือ Dragon Eye Van นะครับ นี่นะครับดูรอบทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งทำเสร็จหมาดๆนี่เองนะครับวันนี้ก็วันที่ 29 กรกฎาคมนะฮะนี่นะฮะ เสร็จหมาดๆนะนี่เห็นไหมกำลังเช็ดอยู่เลยเช็ดปลายถ้อยเสียนะครับเช็ดละอองสีนะนี่นะฮะ เนี่ยเหลี่ยมพระภาพไป ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล 3,000 นะครับเป็นตัวเจ้ามังกรทองอยู่นะยังเป็นฝาทองอยู่นะครับเป็นมังกรทอง 3,000 เทอร์โบนั่นเองนะครับนี่หลุดออกมานะครับเดี๋ยวยัดเข้าไปใหม่กลัวที่ไหนเล่านี่ จบครับไม่ได้ยัด นะก็เป็นตัวเจ้า 3,000 เทอร์โบนะครับเทอร์โบเดิมทุกอย่างเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เนี่ย ทำปั๊มสายใส่นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น D-Max นะครับก่อนจะเป็น D-Max เนี่ยก็คือว่า เขาจะมีกล่องคอมพิวเตอร์มาควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์นะครับของปั๊มนะก็เลยถอดออกให้หมดให้มาเป็น manual นะแล้วก็ทำปั๊มเอาปั๊มสายใส่นะครับปั๊มสายภาษาบ้านๆก็เรียกว่าปั๊มสายปั๊มดีเซลก็คือเป็นลูกปั๊มแล้วก็แต่งลูกปั๊มเป็น12 มิลเรียบร้อยแล้วนะครับแต่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนาะตอนนี้ยางใส่ใหม่นะตอนสีเดิมเขาจะเป็นสีบรอนซ์นะครับตามรูปเลยนะ สีบรอนซ์เงินนะครับบรอนซ์เงินตามรูปเลยนะเสร็จแล้วก็ผมมาโอนสีมันเดิมบางนะครับคันนี้เป็นมือซื้อต่อมือแรกนะครับเป็นป้ายแดงมานะซื้อต่อป้ายแดงมาแล้วเสร็จแล้วก็ผมได้มาเสร็จแล้วก็มาบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับคันนี้ ผู้สูงวัยใช้นะครับไม่เคยเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็น 4 wheel ไม่เคยใช้นะครับเจ้าของเดิมไม่เคยใช้ 4 wheel สักทีเลย ไปซื้อมาเนี่ยเข้า 4 ไม่ได้นะครับเข้า 4 ไม่ได้ก็คือข่าวกลับมาก็มาทำ restore การทำ 4 ใหม่นะครับก็ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ฝาครอบเพลาหน้าก็ยังเดิมๆเลยเห็นไหม นี่ครับไม่มี free lock นะครับถ้า free lock ก็เพิ่มอีก 4,500 นะครับ 4,500 นะยางผมเปลี่ยนใหม่เป็น all terrain นะครับยางเดิมเป็น 245 นะครับตัวนี้ก็เป็น 265 นะครับ265 70 16 นะเปลี่ยนแม็กใหม่4 วงนะครับ4 วงยาง 4 เส้น นะไล่ทำใหม่ สีเดิมมันซีดนะครับแล้วก็เลยผมก็เลยไปทำใหม่ซะนะตอนนี้นะครับนี่ ทุกอย่าง restore ใหม่หมดนะครับดู เป็นเทาตัวนี้มันจะเป็นเทาออกไม่แลมโบมันจะสว่างหน่อยอันนี้จะเป็นเทาออดี้ตามสไตล์ผมนะก็คือเทาตามคอนเซปต์ผมแค่นั้นเองนะอยากให้มันเข้มๆเทาเข้มๆแค่นั้นเองแล้วก็ rack หลังคาผมทำใหม่นี่นะครับ guideline สำหรับท่านใดที่มีอยู่แล้วนะครับ เดิมเขาเนี่ยมันเป็นสแตนเลสวิ่งนะครับไม่ค่อย work ก็เลยทำใหม่เลยนี่นะ แข็งแรง บนเริ่มเพิ่มนะครับแข็งแรง นะ รูเดิมนะครับไม่ได้เจาะใหม่นะผมใช้รูเดิมหมดเลย นี่ ดูภายนอก นะครับแว็กยางผมยังไม่ได้แว็กไม่ชอบให้ลูกน้องแว็กมันนะครับ ก่อฝุ่น นี่ เดิมๆฟิล์ม มีดีดนะครับมีรอยฟิล์มดีดอยู่เห็นไหม นะครับด้านท้ายผมทำตัวนี้ก่อนจะไปด้านหน้านะครับ ดูท้ายเสียก่อน นี่ครับ ผมทำเป็นเก๊ะนะครับเป็นเก๊ะ ตีกล่องขึ้นมานะครับตีกล่องขึ้นมาเป็นเก๊ะแล้วก็สามารถนอนได้ ข้อเสียของไทลุงตัวเนี้ยนะครับ Isuzu Dragon Van เนี่ยคือมันพับเบาะราบไม่ได้พับเบาะแถว2เนี่ยพับราบไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นต้องถอดเบาะออกแล้วก็เอาชุดเนี้ยใส่ผมทำเป็นประกบ ยกวางได้เลยนะครับไม่ได้ขันน็อตนะครับทุกอย่างไม่ได้ขันน็อตไม่ได้เจาะใหม่นะครับคือจะมียึดน็อตแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับใต้นี้จุดเดียวยึดใส่กับตัวรูเข็มขัดนิรภัยเดิมของรถโรงงานเขาไม่เจาะเพิ่มนะครับไม่เจาะเพิ่มแล้วก็เป็นเก๊ะได้นะครับนี่เป็นเก๊ะได้อันนี้ใส่ยางไว้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ใส่เครื่องมือนะครับ ภายในดูดีนะครับ แน่นๆหน่อยนะครับยางขอบฝาท้ายยางขอบประตูหน้าเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับขอบหลังมันเป็นแค่ตัวนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับดูด้านท้าย เดิมๆนะครับมี ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับแผงประตูนี่ก็ถือว่าโอเคนะคันนี้ขายนะครับขายอยู่ 250,000นะครับมารับได้เลยครับได้เลยนะครับ นะ เบาะยังโอเคนะครับนี่เดิมๆหมดเลยนะ ภายในเดิมๆหมดเลยนะครับ เป็นยังไง ทุกอย่างเดิมๆนะครับคันนี้ เลขไมล์600,000 โลนะครับ600,000 โล600,000 โลนี้ไม่ใช่ไมล์ตัวนี้นะไมล์ผม ไปเอาของเชียงกงมานะครับเพราะไมล์เดิมเขามันเหมือนกับมันช็อตนะครับแล้วก็เอาไมล์นี้มาใส่นะเลขไมล์อย่าไปดูมันดูเครื่องโอเคแล้วนะครับของเหลวผมเปลี่ยนหมดแล้วนะครับใช้งานได้ผมวิ่งไปกลับ กรุงเทพ 2-3 รอบแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหานะ โฟวิวนะครับเกียร์โฟอยู่นี่ผมใส่ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับตัว ชาร์จชุดชาร์จนะครับชุดชาร์จทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านหลังจะอยู่ใต้อยู่หลังนี้นะครับข้างหลังนี้ ทุกอย่างปกตินะครับ เครื่องยนต์เดี๋ยวไปดูกันขายนะขายนะรักทุกคันขายทุกคันนะครับ ขาย 250,000 มารับได้เลยนะครับคันนี้ผมบอกอย่างนี้นะครับช่วงล่างผมยังช่วงล่างนี่ผมยก2นะครับมีเปลี่ยน ลูกหมากปีกนก บนนะครับมันยังแน่นอยู่ผมก็ยังไม่ได้ยุ่งอย่างอื่นเลยนะครับใส่ก้อนยกข้างหลังใส่ตรงเตงหลังนะครับเปลี่ยนยางหูนงหูแหนบเรียบร้อยหมดแล้วด้านหลังนี่จบแล้วนะครับแต่มีซึมนะครับเครื่องยนต์ด้านล่างเนี่ยจะมีซึมซีลคอท้าซีลคอหลังนะครับพวกซีลต่างๆอ่ะผมยังไม่ได้ไล่เพราะว่ายังไม่ได้ว่างทำนะครับยังไม่ได้ว่างทำนั่นเองนะฮะก็ตัวนี้แล้วก็คลัตช์เริ่มแข็งละใกล้จะหมดแล้วนะครับแผ่นคลัตช์ใกล้จะหมดแล้วถ้าเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ ยกเกียร์ลงก็เปลี่ยนทั้งคลัตช์เปลี่ยนทั้งหวีนะครับแต่ก็ขับได้ปกตินะขับได้ปกตินะครับแต่คลัตช์จะแข็งหน่อยเพราะว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะครับแต่นั้นเองแต่บอกกันตรงๆนะครับดีไม่ดีบอกหมดเลยนะครับสีคันนี้ไม่มีผุนะคันนี้เดิมบางหมดเลยนะครับป้องๆเนี่ย นะครับ จะเปิด เครื่องยนต์ดูนี่นะครับหน้าตาของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ฝาเดิมของเขากันร้อนเดิมทุกอย่างเดิมนะครับฝากระโปรงเดิม แผงหน้านี่เดิมผมไม่พ่นสีนะครับเอาเดิมให้หมดเลยให้เห็นเดิมนะฮะนี่ ครับเลขเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับนี่ ปั๊มสายเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นปั๊ม 12 มิลพร้อมจวดนะครับจวดแน่นอนนะครับจะจูนให้ประหยัดก็ได้ปรับให้ประหยัดก็ได้จะปรับให้กินน้ำมันวิ่งก็ได้นะครับวิ่งแบบอุตลุดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ มันไม่มียางครับ เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ท่อเนี่ย มันจะเป็นท่อยางมันเดิมมาเนี่ยมันแตกมันซึมหมดเลยผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้มาหาซื้อไม่มีนะครับก็เลย ขึ้นใหม่เลยนะตรงนี้เทอร์โบปกติ นะครับ แบตเตอรี่ยังปกติดี นะครับเดิมๆเปลี่ยนสายพานเรียบร้อยนะครับสายพานทุกอย่างของเหลวเปลี่ยนหมดแล้วเบรกใช้งานได้ปกติทุกอย่างเครื่องยนต์ได้ปกติหมดเลยนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เครื่องยนต์ผมยังไส้ในอะไรต่างๆผมยังไม่ได้ยุ่งผมมายุ่งแค่ทำปั๊ม นะครับทำปั๊มเอาปั๊มสายใส่เพราะว่า เวลารถมันปีเก่าแล้วเนี่ยมันชอบมีปัญหาเพราะกล่องคอมพิวเตอร์เขาจะอยู่ข้างข้างเสื้อสูบเลยแล้วมันมีความร้อนอะไรต่างๆแล้วก็ มันไม่บอกแล้วนะมันจะเสียตอนไหนนะครับก็เลยว่าตัดปัญหาเป็น manual ให้หมดเลยนะครับไม่ก็ใช้งานได้ปกตินะบอกดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับดีกว่าเดิมวิ่งดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะนี่นะครับทุกอย่างปกติบันไดผมพ่นเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัวนี้มันไม่มี นี่ฮะปลายบันไดมันไม่มีนะผมก็ไม่ซีเรียสนะครับตัวนี้ขายนะขายรักทุกคันขายทุกคันอันนี้ก็จะใช้นะครับ <laughs> เอามาใช้นะเปลี่ยนแนวท่อไอเสียเดิมเป็นสแตนเลสทั้งเส้นนะครับสแตนเลสทั้งเส้นอ่ะเดี๋ยวมาดู นี่ เดินท่อสแตนเลสทั้งเส้นเห็นไหมครับเห็นคอมันไหม อ๋อนี่คอสแตนเลสนี่ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยคอสแตนเลสทั้งเส้นเลย ถึงปลายเลยนะถึงปลายเลย นี่ครับปลายอยู่นี่ นี่จะเห็นชัดเห็นไหมฮะสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ นู่น เห็นไหม ของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดแล้วแต่ว่ามีซึมด้านมีซึมท้ายเกียร์นะครับซีลท้ายเกียร์ซีลคอหลังต่างๆแล้วก็เดี๋ยวแนะนำนะครับแล้วก็ซีลเพลาขับหน้านะครับซีลเพลาพวกซีลต่างๆอ่ะมันซึมตามอายุของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเพราะรถมันยังใช้งานได้ปกติอยู่ไงนะครับแต่ท่านใดนะครับเห็นคันนี้แล้วอยากแบ่งปันอยากขอแบ่งไปใช้หน่อยอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับก็ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับพวกทรงพวกซีลนี้ต่างหากนะจาก 250,000 นี่ไม่เกี่ยวกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะก็เพิ่มเข้าไปน่าจะบทจบอยู่ประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่นหรืออาจจะหมื่นประมาณนี้หมื่นประมาณหมื่นนึงนี่แหละนะครับ นะเพราะว่ามีเปลี่ยนแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์นะแล้วก็พวกซีลต่างๆแค่นั้นเองด้านล่างไม่มีปัญหานะครับก็จบแล้วนะก็จบแล้วเพราะว่าเครื่องยนต์นี่ผมไล่ผมก็ใช้ซื้อมาก็ใช้เลยนะครับเพราะว่ารถพวกนี้มันเป็นรถที่ใช้งานมันไม่เหมือนรถตู้ไงเหมือนพวกรถตู้เนี่ยมันเก่าแล้วก็มันบิ้วมันสภาพมันไม่เหมือนกันการใช้งานมันไม่เหมือนกันไง นะคิดออกเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องมังกรนะครับเครื่องมังกรเงียบอยู่นะครับไม่ใช่ว่าดังนะก็คือรถรุ่นใหม่แล้วมันเป็นเครื่องพวกเฟืองหน้ามันเป็นลงละเอียดหมดแล้วก็ถือว่าเงียบอยู่นะครับ ยังเงียบดีนะ นี่ โดยรวมนะครับ 250,000 มารับได้เลยนะกระจกมองข้างเป็นรุ่นธรรมดานะครับเป็นแบบธรรมดาเจ้าของเดิมเขาใส่ธรรมดามาเป็นโครเมียมผมก็เลยพ่นเป็นสีตัวรถนะครับเป็นตีให้มันผิวหยาบๆหน่อยให้มันตัดเป็น sig figure มันหน่อย body เงานี่จะหยาบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูกลืนๆกันหน่อยนะมันไม่ใช่แบบจะเงาอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้ไม่สวยนะครับก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เขาเปลี่ยนเจ้าของเดิมเป็นรุ่นของมันจะเป็นไฟฟ้านะ สวิตช์ยังมีนะครับแล้วก็ตัว สายไฟยังอยู่ครบหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนแค่ตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นรุ่นธรรมดามาแค่นั้นเองครับถ้าอยากได้ไฟฟ้าก็เปลี่ยนรุ่นไฟฟ้าใส่แค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญหา นี่ ตัวนี้เป็นหนังนะครับหนังเป็นนิ่มๆนะครับนิ่มๆนี่โดยรวมโอเคนะ นี่ครับเบาะหนังเดิมๆเขาจะน่าจะเป็นรุ่นที่เป็น เบาะรุ่นผ้านะครับเป็นผ้าเป็นเบาะผ้าเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยมา เขามาทำเจ้าของเดิมเขามาทำหนังใส่นะครับหุ้มหนังใหม่แค่นั้นแต่ข้างหลังนี่กว้างมากนะกว้าง ขานี่ยืดได้สบายอย่างลีมูซีนนะครับรถเบนซ์ S-Class เอาง่ายๆเทียบกับเบนซ์ S-Class เลยนะครับด้านท้ายเนี่ยเนื้อที่วางขาวางอะไรอย่างเงี้ยกว้างยาวนะ โอเคประมาณนี้เป็น guideline นะครับสำหรับท่านใดที่ มีรถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับก็มาทำกันนะครับมาแต่งกันมาเป็น guideline สำหรับเที่ยวแคมปิ้งได้เดี๋ยวผมก็สั่งเต็นท์หลังคามาละเดี๋ยวใส่เต็นท์หลังคาด้วยแล้วก็เดี๋ยวนอนท้ายรถด้วยนะครับ บางทีเข้าไปคนเดียวก็นอนท้ายรถเลยนะครับเพราะว่าเราพับเบาะได้ไง นะมันมีชุดตรงชุดต่ออะไรต่างๆได้โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันคลิปนี้ EP นี้ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับเจ้า isuzu ไทลุงนั่นเองนะครับเป็นตัว Dragon Eye Van ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัว D-Max นะครับตัวนี้ ตั้งขายอยู่ 250,000 นะครับแบ่งกันไปใช้นะครับไม่ใช่ว่า ดูเหมือนว่ามันราคาแพงนะมันดีดไปถึง D-Max Van เลยนะตัวเนี้ยผมขายแพงเพราะอะไรหนึ่งอย่าลืมนะครับ ผมเอามาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาแล้วขายเลยไงหนึ่งต้องมาเก็บงานมันก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับค่าทำสีเท่าไหร่แล้วล่ะทำสีอาบน้ำทั้งคันเลยเนี่ยนะครับรอบคันเลย นะแล้วก็ทำปั๊มเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแอร์เย็นนะคันนี้แอร์เย็นปกติเลยนะครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็กไล่เปลี่ยนไฟหน้าเดิมมันเหลืองผมก็เปลี่ยนไฟหน้าอะไรใหม่ก็มาบิ้วใหม่หมดไปเยอะอยู่นะครับหมดไปเยอะอยู่นะครับเนาะก็ประมาณนี้ก็หมดต้นทุนยังไงผมก็ต้องมีกำไรด้วยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่าขายขาดทุนใครจะไปบ้านะครับไม่มีหรอกนะครับขายต้องมีกำไรนะครับแต่กำไรมากกำไรน้อยก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าดูแล้วราคาเนี่ยคือ มันก็เหลือแค่ว่าซีลด้านล่างนะครับซีลพวกซีลเครื่องต่างๆซีลท้ายเกียร์ซีลท้ายเครื่องนะครับซีลเพลาขับหน้าอะไรเงี้ย เพลาไม่ดังนะเพลาขับหน้าไม่ดังนะครับเข้าโฟไม่มีดังกุ๊กกักกุ๊กกักนะครับแล้วเข้าแบบปกติเลยแต่ว่ามันแค่ซึมมันซึมแค่นั้นมันซึมนะไม่ใช่รั่วนะครับมันซึมนะแต่ว่า ภาษาผมเป็นช่างไงตอนนี้มันก็ไม่ได้ซีเรียส ซึมก็ซึมไปแล้วก็ มันก็ไม่ได้แบบ ซึมแบบน่าเกลียดนะครับก็คือนานๆมันซึมหยดติ้งทีอะไรเงี้ยมันมีรอยซึมแค่นั้นเองนะครับคันนี้ก็แบ่งกันไปใช้ 250,000 นั่นเองนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head.